เอ้าแข่งตายเลยบัดนี้ เจอโดนอีกแล้วอ่ะอุ้ยหลอดที่หลอดเนี่ย สลิมตายแทน โอเคครับมา นัวกันแล้ว มานี่ดิหมาแก่ เดี๋ยวผมรับจบเองเทล เทลมันจะตายทุกไฟบ่ได้ นี่เก็บ2ครับ
ROV
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Jinna นะครับ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ เทคนิคการยืนเล่นเดินเกมนะครับ ถ้าได้เล่นได้ว่าน่าเล่นนะครับต้องระวังนะต้องระวังแก ไอหลีครับเลดเกมบ่มีหยังเลยข้างเขาเลี่ยเขาก็ไหวนะ ถ้าเทรดกันจริงๆนะ ถ้าจะเล่นชั่วๆก็รอแก๊กดึงนะครับ ถ้าข้างเขามีแก๊กนะเราแบบบ่ต้องรีบเปิดไฟครับ เนี่ยมันดึงได้แบบมันเล่นง่ายอะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
1-2แล้วก็เดินออกนะครับเทคนิคการต่อเลือดนะ ผ่านแล้วสไลด์ไปเนี่ยโดนเฟิร์สนะอาจจะโลกหรือเปล่าโดนดึง ผิดทางแน่ๆเลยผมว่า พลิกดึงบ่ โอ้โห ภาพในหัวน่ะใจอยู่แต่บ่โดน แนบหนึ่งเลยนะเฮ้ยจะตาย รับได้ครับไอรีเบามากต้นเกม รับให้เพื่อนไป สวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดึงมาเนี่ย สวย ตีธรรมดา เฮ้ยได้อยู่นะ
Shut down. Enemy double kill.
บ่ตายสักตัว
เจ๋งแจ๋ว
อย่างเนี้ยผมอยากมาสี่เลย เฮ้ยจะเบาไปแล้วนะต้นเกมเนี่ย นี่ก็ยืนนานจนบ่มีคนสนใจเลยครับ ย้ำว่าบ่ต้องกลัวนะครับไอ้ลิต้นเกมมันบ่มีหยังเลยอะครับ ถึงมันจะเล่นได้ก็ดาเมจเบาครับ โอ้โห เริ่มแดงแล้วลิเลีย โซนล่างแล้วกันครับ โอ้ยหนอ ตำหอกอีก โอ้ยหนอ เปิดอันตีบ่กล้าเข้ามาเลย ตัดเลือดแล้วกันครับ ชิ้นที่สอง เฮ้ย ผมก็บ่กล้ารับให้นะ บ่มีอันตินะ รับแบบนี้พอรับได้ครับ มีอันตินี่ผมยืนทนนะบอกเลย ตุย โอเค ได้แอสซิสต์มาแบบง่ายๆได้ เฮ้ย แล้วเราก็ปล่อยเทลตาย แก๊กว่ายังไงครับ เข้าไปดีครับนาครอส ผมไม่มีอันติเล่นนะ แต่ผมก็จะเล่น เพราะผมมึน ดึงมาอีกได้ไหม มา ผมได้เฉิดฉายแหละ หนึ่งหนึ่งกันหน่อยมะ เอาแบบวันนี้นะ เนี่ย เอาเนี่ยจะหนีเอง นี่แหละ ตัวบ่ต้องหนีเพื่อน เอาหนีเอง <laughs> แหลกๆกันไป เที่ยวยืนดีจัดนะ ง่ายไปเปล่า ดึงโดนด้วยประเด็น หลังกับเขาด้วย ให้โอกาสนี้ โอ้ เที่ยวเขาตายว่ะ ดวงดีจัง อย่าเพื่อน อย่า บ่เอา บ่เอาตัวนี้ ไอ้สักหน่อยละกัน สักหน่อยละกัน <laughs> ดูเลือดมาละกันครับ รถคูดดาวเฮา40แล้วเว้ย มีบ่ป่าวะ โคตรได้อะ ตำหอกเว้ย นครมาบอลเนี่ย เล่นหน่อยเพื่อน เล่นหน่อย ผมรับไม่ไหวแล้ว <laughs> สวยจัด สวยเดเบิร์ด ไปเลยจ้า มันจะเคลียร์เวฟ มายิงหน่อย เนี่ย บ่ได้อะถอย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  เบิดสกิลด้วยนะผม เรียบร้อยมันลาด โอ้โห ร้อนเลยช็อตนี้ เจอกันหน่อย ใครโดนเนี่ย โอ้ แบบแลกเที่ยวกับแบบหน้าคอตลอดเลยครับ เนี่ย ผมก็ตายด้วยนะเนี่ย โอ้โห ดู damage เป็นพันเลยนะ หน้าคอแม่งล่วงดีจัดเลย เที่ยวห้องแบบไม่ได้เล่นนะ มันออกกันแล้วอะ สูงไงเนาะ ผมหัดนาคอสนะ อยากเล่นเป็น โอเค ไม่ว่ากันครับผม ไม่เห็นเลยหอกสลิมสกินเนี่ย นัวกันแล้ว มาหนีที่หมาแก เดี๋ยวผมรับจบเองเที่ยว เที่ยวว่าจะตายทุกไฟบ่ได้ นี่อ่ะเก็บ2ครับ อยากหนึ่งๆกับไอริจังเลย จัดให้ผมหน่อย จัดให้ผมหน่อย ตำหอก โอ้แม่งดูยากจริง สกินนี่ ผมตายได้นะ ว่าแหละ พริกกระจายไปแล้วอะ กลัวตำหอกอะ โอ้ยใจเย็นได้เร็วกำลังจะไปหา อย่าเพิ่งตายนะครับ เขียนเอาแบบเดินชิวมาก เอาตัวนี้ก่อนว่าเป็นได้ แท่งบ่อันนี้นะ คือบางแท้ เอาแท่งตายเลยบัดนี้ เจ้าโดนอีกแล้วอ่ะ อุ้ยหลอดให้หลอดเนี่ย สลิมตายแทน โอเคครับ มา จีจีแหละ เล่นล่างต้องมีศพมาเนี่ย อู้แรงจังเลยหมาแก ผมแอดซิดไป21ตัวตานี่อะโคตรมันเลยครับ MVP ด้วยนะ หลวงพี่เฮารับจบ ดาเมจสูงสุดในทีมเลยนะครับ จ่ายแบบได้เรื่อยๆอะครับ แอดซิดเกือบซ้ำแก๊กเลยนะ ออกของกับประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงเล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้านะ